ปล่อยยัง ตั้มครับโทษทีพี่รบกวนกระเถิบ
สเต็ปซ้าย
ทั้งเก้าอี้เลยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ตัวตัวอย่างเดียว อ่าพอ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเค สี่สามสอง
ตั้มค่ะเอ่อรูปที่ตั้มชอบรูปอะไร
เอ่อรูปเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ผมชื่นชอบนะครับก็จะเป็นรูปที่ตอนที่พระองค์ทรงงานแล้วก็มี มีกล้องกล้องถ่ายรูปสะพายอยู่ตรงตรงหน้าอกแล้วก็จะมีเหงื่อที่เป็นรูปหยดน้ำ หยดลงที่ปลายจมูกแต่ยังไม่ยังไม่ได้หยดลงไปนะครับเป็นแบบว่าเป็นหยาดลงมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันภาพนี้มันทำให้เรารู้ว่าหนึ่งเลยพระองค์ทรงงานหนักเพื่อปวงชนชาวไทย แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แคร์ว่าเหงื่อจะออกหรือว่าจะร้อนไหมหรือว่าจะอะไรเราเราเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากๆที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมเป็นพ่อของแผ่นดินเราอันนี้เป็นภาพที่สื่อความรู้สึกอย่างเห็นได้ชัดว่า พระองค์ทรงรักประเทศเรามากขนาดไหนครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอเครื่องเครื่องบินแป๊บนึงนะตั้มครับบิดเก้าอี้หันที่แบบตั้ง ยืนนั่ง
อ๋อ
คือยังไงฮะ
อ่ะโทษทีนะอ่ะปุ๊บอ่ะโอเคครับ
โอเค
เครื่องบินนะ
ใช่
เซฟ
แล้วก็ ต่อมาเอ่อมีพระองค์เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง หรือแรงบันดาลใจ
ห้าสี่สามสอง
ครับผมก็ด้วยตัวผมเองเนื่องจากเป็นประสบนิกรชาวไทยคนหนึ่งก็จะเห็นพระราชกรณียกิจพระราชดำริพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอามาใช้ได้ในชีวิตจริงๆคือ เอ่อเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมจริงๆแล้วเอามาใช้ในชีวิตจริงได้หมดแต่ส่วนตัวผมที่จะเอามาเน้นๆเลยคือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วคำว่าพอเพียง มันคือคำว่าพอดีที่ตัวเราที่ตัวเราพอจะไหว ไม่ใช่ว่า เราเรามีหมื่นแต่เราอยากได้ของเป็นแสนหรือเป็นล้านหรืออะไรที่มันเกินตัวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันมันเป็นสิ่งที่ดีเรารู้สึกว่าการที่บางทีเราซื้อบ้านหลังเป็นสิบสิบล้านเงี้ยแต่เราต้องนอนแบบว่าปวดหัวมากๆกับการที่พรุ่งนี้จะต้องตื่นมาใช้หนี้ของเขานอนก็ไม่มีความสุขเตียงจะแพงขนาดไหนเราสู้แบบเรานอนกระต๊อบ นอนเสื่อแต่ว่าพรุ่งนี้เรารู้สึกว่าเราตื่นมาแล้วสบายได้ทำงานปกติอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออคำว่าพอเพียงมันใช้ได้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเกิดมาเนี่ยทุกคนเกิดมาเป็นศูนย์หมด เรานี่แหละตัวเราเองนี่แหละทำให้มันไม่พอเพียงตัวเราเองนี่แหละสร้างหนี้สินตัวเราเองนี่แหละทำให้มันลำบากเองเพราะฉะนั้นแล้วเราเกิดมาเป็นศูนย์ศูนย์ยังไงอย่าให้มันรู้สึกว่าติดลบไปให้มันมีแต่บวกขึ้นหรือไม่ก็ต้องศูนย์เหมือนเดิมครับผม
ค่ะ ตั้มได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่านบ้างไหม
เออสำหรับตัวผมเองไม่เคยไม่เคยได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน อยากจะทูลอะไรกับพระองค์ท่านบ้าง
โอเคครับ
ห้าสี่สาม
ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมก็ ก็ขออนุญาตใช้คำสามัญแล้วกันนะครับ ก็คงจะขอบคุณ ที่ ที่ทำให้ ประชาชนชาวไทยมีวันนี้ได้อยู่สุขสบาย ได้มี เอ่อประเทศที่ร่มเย็นได้มีพระมหากษัตริย์ที่ ทรงงานเพื่อเราอย่างหนักมาโดยตลอด ก็ต้องขอบคุณแล้วก็คงจะบอกกับพระองค์ว่าจะเป็นข้ารับใช้รองพระบาทของพระองค์ตลอดไปครับ
ในวโรกาสครบรอบ แปดสิบแปด พรรษาอยากจะทูลอะไรหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน อวยพรอะ <laughs> ถวายพระพรอ่ะโอเคค่ะ
ถวายพระพรนะ ครับ
สี่สาม
ห้าสามค่ะ
ครับผมเนื่องในโอกาสเอ่อเฉลิมอ่ะเขาเรียกอะไรนะนี่นะช่วยนะ
เฉลิมพระชนมพรรษา
เฉลิม เนื่องในโอกาส
ครบรอบ แปดสิบแปด พรรษาก็ได้เรียกได้
โอเคใช้คำนี้เนาะ
สี่สาม
ค่ะ
ครับเนื่องในโอกาสครบรอบแปดสิบแปดพรรษาของพระบาทสมเด็จ โทษทีครับของพระมันของไม่ได้ดีวะ เนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบแปดพรรษา โอเคไม่ต้องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
อืม
สี่สามสอง
เนื่องในวโรกาสครบรอบแปดสิบแปดพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมก็ขอให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนานขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและขอให้อยู่นะครับคู่คนไทยไปนานๆครับผม
ค่ะพี่หนูขอกว้างอีกทีนึงพูดเปิดแค่ในวโรกาสครบรอบ แปดสิบแปดพรรษาแล้วเดี๋ยวพี่ไปตัด
แปดสิบแปดพรรษา จริงๆจริงๆใหม่เลยดีกว่าผมว่า
โอเค อ่ะโอเคได้
ไปพร้อมกล้องห้าสี่สามสอง
เนื่องในวโรกาสแปดสิบแปดพรรษาของพระองค์ทรงพระเจริญครับขอให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนานแล้วก็ขอให้พระองค์มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงอยู่คู่ประชาชนชาวไทยไปอีกนานๆครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะเดี๋ยวนะโทษนะคะค่ะ นี่ถ่ายต่ออยู่
สองเทปแล้ว
ขอบคุณครับเสียงได้ปะ
โอเคขอบคุณครับ นี่เก็บเทปอยู่ไหม